ไม่ต้องถอดรองเท้าค่ะ ร้านเราสามารถใส่รองเท้าเข้ามาได้เลยค่ะ
ป้านึกว่าใส่รองเท้าไม่ได้นะลูก
เกิดใครมาเห็นเข้าอ่ะฉันโดนล้อตายเลย
คิดถึงแม่ที่สุดในโลกเลย
แม่ก็คิดถึงเหมือนกันเลย
แม่ มาอยู่กรุงเทพตั้งนานแล้วอ่ะหัดทำตัวเป็นคนกรุงเทพบ้างได้ไหมอย่าทำตัวเป็นคนบ้านนอกฉันจะไม่ยอมกลับไปอยู่จุดเดิมเด็ดขาดเว้ย
สวัสดีค่ะ เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ อุ๊ย คุณป้า ไม่ต้องถอดรองเท้าค่ะ ร้านเราสามารถใส่รองเท้าเข้ามาได้เลยค่ะ
เอาเหรอ ป้านึกว่าใส่รองเท้าไม่ได้นะลูก
แม่รีบใส่รองเท้าเดี๋ยวนี้เลยนะ ร้านเนี้ยเพื่อนที่ทำงานฉันมากินเยอะด้วยอ่ะเกิดใครมาเห็นเข้าอ่ะฉันโดนล้อตายเลย เร็วเลยแม่ใส่แล้วก็รีบมานั่งเลย
ร้านนี้เขาใหญ่ดีนะลูก อากาศก็ดีดีลมพัดเย็นเยอะ
แม่ อย่าทำตัวเป็นคนบ้านนอกเข้ากรุงได้ปะ
ยังไงเดี๋ยวดิฉันมารับออเดอร์นะคะ
แม่ครับ
ชวิน โอ้ยลูกแม่ทำไมอ้วนท้วนแบบนี้
คิดถึงแม่ที่สุดในโลกเลย
แม่ก็คิดถึงเหมือนกันเลย
แม่ แม่อย่าเสียงดังเป็นคนบ้านนอกได้ปะ ไอชวิน แกก็เหมือนกันแหละมาอยู่กรุงเทพตั้งนานแล้วอ่ะหัดทำตัวเป็นคนกรุงเทพบ้างได้ไหมอย่าทำตัวเป็นคนบ้านนอก
โอ้พี่โอฬารอย่าคิดเยอะนะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่กรุงเทพนะแต่ทะเบียนบ้านเราอ่ะก็อยู่ต่างจังหวัดนะ
อย่ามาใช้คำว่าเราฉันย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพตั้งนานแล้วเว้ย
นี่ แม่มีกับข้าวมาฝากเราทั้งสองคนด้วย ปลาร้าปลาจ่อม แล้วก็กะปิ
โห น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะแม่อู้เดี๋ยวผมจะแบ่งกับพี่โอคนละครึ่งนะ
ไม่ต้องแบ่งฉันเลย ฉันไม่เอาของแบบนี้เข้าออฟฟิศหรอกนะเว้ย อายเขา
จะอายทำไมอ่ะ มีแต่ของอร่อย แล้วก็ที่สำคัญนะ อันเนี้ยเป็นฝีมือแม่ใช่ไหมครับ
ใช่
แกอยากได้แกก็เอาไปเลยนะเว้ยชวินฉันไม่เอาหรอกนะเว้ย นี่แม่ ถ้าคราวหลังแม่มากรุงเทพอีกอะไม่ต้องนัดฉันแถวนี้แล้วนะ ไปนัดแถวที่ชวินอยู่นู่น มาอย่างเงี้ยฉันอายเขาตายเลย
พี่โอ พูดแบบเนี้ย มันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เกินไปหรอกเว้ย แกก็เหมือนกัน พอกันกับแม่เลย นี่รู้ไหม ฉันทนแบกหน้าอายเขาตั้งแต่แม่ถือรองเท้าเข้าร้านมาแล้วนะ แกมาก็ดีละ อยู่กับแม่ไปเลย แม่ รอบนี้อยู่กับชวินไปเลยนะ เดี๋ยวฉันไปทำงานแล้ว ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้หรอก เกิดคนที่ทำงานมาเห็นนะฉันอายเขา ฉันไปละ
เดี๋ยวก่อนสิโอรานอยู่กินข้าวกับแม่กับน้องก่อนสิลูก
ก็บอกว่าไม่เอาไงแม่ ฉันจะไปแล้ว อายเขา ไปนะแม่
ช่างเขาเถอะครับแม่ เรากินกันสองคนก็ได้เนาะ
ได้จ้ะลูก
โห อาหารที่แม่เตรียมมาเนี่ยน่ากินที่สุดเลยอะแม่อืมแต่ถ้ามาแกะกินที่ร้านเขาเนี่ยเกรงใจเขาเนาะ งั้นเอางี้เดี๋ยวสั่งอาหารจากร้านนี้เนี่ยไปกินกับอาหารที่แม่เตรียมมาให้ น้องครับสั่งอาหารหน่อยครับสั่งกลับบ้านครับ
ได้ค่ะ
แม่มาอยู่กับผมที่นี่นะครับ ห้องผมอาจจะเล็กอาจจะไม่ได้หรูหราเหมือนห้องพี่โอนะแม่
แต่แม่ว่าแม่อยู่ที่เนี้ยสบายใจกว่านะลูก แม่นะเคยไปอยู่ห้องโอรานพี่แกนะแม่ไม่กล้าขยับตัวเลย ทำอะไรไม่ถูกพี่แกก็บ่นแม่แล้ว
อืม ไม่ต้องไปว่าพี่โอเขาหรอกแม่เขาก็เป็นแบบนั้นแหละ อืมเออ คุยเรื่องของเราต่อดีกว่าแม่ อะไรนะที่อยู่ที่ร้านอาหารแม่บอกอะไรเกี่ยวกับสวนเราอะ
อ๋อ แม่ว่าแม่จะขายสวนมะพร้าวนะลูกขายหมดเลย
โหตั้งสามสิบไร่นะแม่จะขายทำไมเสียดายแม่ไม่เสียดายเหรอ
ก็แม่นะแก่แล้วดูแลต่อไปไม่ไหวแล้วแล้วแม่ก็อยู่คนเดียวด้วย
ต่อไปอ่ะแม่ไม่ต้องอยู่คนเดียวละ ผมมันจะมาอยู่กับแม่
จริงนะ อย่าแกล้งหลอกแม่ให้ดีใจเล่นนะ
จริงครับแม่ที่ผ่านมาเนี่ยผมอ่ะหางานใหม่แล้วแม่แล้วผมก็ได้งานกับชาวต่างชาติด้วยนะและชาวต่างชาติบอกว่าไม่ต้องเข้าออฟฟิศสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ผมก็เลยคิดว่าทำงานออนไลน์ก็ได้แล้วก็กลับไปอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัด
อืม แม่ดีใจมากเลยนะชูวินไม่นึกว่าชาติเนี้ย จะไม่ได้อยู่กับลูกๆอีกซะแล้ว
ได้อยู่สิครับแม่ ผมมาคิดเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วนะแม่ก็อายุมากขึ้นแล้วผมไม่อยากกลับไปอยู่กับแม่ แม่ไม่ต้องขายสวนนะครับ
อืมดีจริงเลยลูก งั้นลูกกลับไปอยู่กับแม่ต่างจังหวัดเลยนะ
ครับแม่
ชวิน แย่เลยนะลูก กลับมาอยู่บ้านกับแม่ทั้งทีแม่ดันป่วยหนักแล้วงั้น
ก็ดีแล้วนี่ครับแม่ ผมได้กลับมาบ้านมาดูแลแม่ไงครับ
แต่โอหลานพี่แกนะสิ หายเงียบไปเลยไม่ติดต่อกลับมาเลย
พี่เขาคงงานยุ่งอะครับแม่ เห็นบอกว่าช่วงนี้ที่บริษัทอะ กำลังทำพิจารณาเลื่อนตำแหน่งให้เขาด้วยอะครับ
โอลานมันคงลืมไปแล้ว ว่ายังมีแม่กับน้องอยู่
แม่ แม่ไม่ต้องคิดมากนะ ผมก็กลับมาอยู่กับแม่แล้วไงครับ
ไม่แม่คิดได้ยังไงล่ะลูก เพราะแม่ก็ไม่รู้ว่าแม่ จะอยู่ได้นานอีกแค่ไหน
งั้นก็ได้ครับ เดี๋ยวผมไปตามพี่โอที่กรุงเทพให้นะครับ
ดีจ้ะลูก แม่นะอยากอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสามคนอีกสักครั้งหนึ่งนะลูก
โอเค งั้นเดี๋ยวผมรีบไปรีบกลับนะครับ
ไอชวิน นี่แกมาหาฉันถึงที่บริษัททำไมเนี่ยฮะ
ก็โทรไปพี่ก็ไม่รับ ส่งข้อความไปก็ไม่อ่าน แล้วก็ไม่โทรกลับเลยอะ
ก็งานฉันยุ่งนี่หว่า แกจะเซาซีแล้วหนาวะ
แม่ไม่สบาย อยากให้พี่กลับต่างจังหวัดสักวันหนึ่งอะ
แม่ไม่สบายอย่างนั้นเหรอ แม่ไม่สบาย แกก็พาแม่ไปหาหมอ แกจะมายุ่งอะไรกับฉัน แกเห็นฉันเป็นหมอหรือไง ฉันรักษาคนป่วยไม่ได้หรอกนะเว้ย เรื่องแค่นี้ก็ต้องมาบอก ไร้สาระว่ะ
พี่โอ แม่ไม่สบายนะ มันไร้สาระตรงไหนเนี่ย
เรื่องอะไรที่มันไม่ทำให้ชีวิตฉันเจริญขึ้นเนี่ย ฉันถือว่าเป็นเรื่องไร้สาระทั้งหมดเลยเว้ย แกก็เหมือนกัน ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องมาหาฉันที่นี่อีก ฉันไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันเป็นคนบ้านนอก และยิ่งช่วงนี้ ฉันกำลังถูกพิจารณาให้เลื่อนตำแหน่ง ถ้าเกิดใครรู้เนี่ย ฉันเสียภาพลักษณ์ขึ้นมาแล้วถูกตัดสิทธิ์เนี่ย แกจะรับผิดชอบไหวไหมฮะ
เดี๋ยวนะ ทำไมเหรอ การเป็นคนบ้านนอก เป็นคนต่างจังหวัดเนี่ยมันเสียภาพลักษณ์ตรงไหนเหรอ
ใช่สิวะ มันเสียภาพลักษณ์ แกไม่รู้หรอกว่ากว่าที่ฉันจะอยู่ตรงจุดนี้ได้เนี่ย ฉันต้องผ่านอะไรมาบ้าง กว่าที่ฉันจะทำให้ทุกคนยอมรับเรื่องการศึกษาเรื่องความสามารถ รวมถึงเรื่องชาติกำเนิดที่ฉันสร้างขึ้นเนี่ย มันยากขนาดไหน ฉันจะไม่ยอมกลับไปอยู่จุดเดิมเด็ดขาดเว้ย
ฉันว่ามันไม่เกี่ยวหรอก มันไม่มีคนสติดีที่ไหนหรอกนะ จะมานั่งแบบดูกันที่แบบต่างจังหวัดหรือไม่ต่างจังหวัดอะไม่มีใครมาหัวเราะเยาะเรื่องพวกนี้หรอกนะ พี่อะลืมกำพืดตัวเองมากกว่าวัวลืมตีน
ไอชวิน ฉันไม่อยากเสียเวลาทะเลาะกับแก แกกลับไปได้แล้วป่ะ
ได้ ตามใจพี่แล้วกัน แล้วไม่ต้องมาเสียใจทีหลังนะ
เออ คนอย่างฉันไม่เสียใจกับเส้นทางที่ฉันเลือกหรอกเว้ย
แม่ครับ นี่แม่ยังรอพี่โอรานอยู่เหรอครับ
โอฬารมันไม่คิดจะกลับมาจริงๆเหรอ มันไม่รักแม่เลยหรือไง
ผมลูกคนที่รักแม่ก็อยู่ตรงนี้แล้วไงครับ
แม่ก็รักชวินนะลูก ลูกนะดีกับแม่มากๆเลย แม่ดีใจนะ ที่ชวินนะดูแลแม่ดีมาตลอด แม่รักชวินแม่มากเลยนะลูกนะ
ครับแม่ แต่ผมอะเสียใจนิดนึงนะแม่ จริงๆแล้วอะผมน่าจะกลับมาดูแลแม่ให้เร็วกว่านี้เนาะ
แค่ทุกวันเนี่ยที่ชวินดูแลแม่นะ ก็ดูแลแม่ดีแล้วลูกแม่ขอบใจนะ
งั้นแม่ก็อยู่กับผมนานๆสิครับ
แม่ก็อยากอยู่นะลูกถึงแม่แก่แล้ว <coughs> แม่คงฝืนสังขารไม่ไหวอะลูก เนี่ยแม่ทำพินัยกรรมไว้แล้วนะลูก ชวินเอาเก็บไว้ให้ดีๆนะลูกนะ
ครับแม่ ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะเก็บพินัยกรรมนี้ให้ดีที่สุดเลย แม่ไม่ต้องกังวลนะ ดูแลตัวเองให้ดีๆ อยู่กับผมไปนานๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว แม่ครับ เมื่อวานครบรอบหนึ่งปี ที่แม่จากผมไปอะครับ แต่ยังไงผมก็ยังทำบุญให้แม่ทุกวันเลยนะครับ ส่วนพินัยกรรมอันเนี้ย ผมก็จะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะครับ ข้อความข้างในเนี่ย ตามที่แม่บอกทุกอย่างเลยครับ แม่ มีคนมาซื้อสวนมะพร้าวเราแล้วนะครับ ขายได้ตั้งหลายสิบล้านเนี่ย ผมกะว่าจะนำเงินส่วนนั้นน่ะ มาเปิดร้านเล็กๆ ที่บ้านของเราเพื่อแก้เหงาอะครับ
ไอชวิน เป็นไงบ้างวะ
พี่โอราน กลับมาที่นี่ทำไมอะ
ก็กลับมาหาแกแหละ ฉันเพิ่งได้อ่านข้อความอะว่าแม่เสียแล้ว
กลับมาตอนนี้เนี่ยนะ แม่เสียไปเป็นปีแล้วนะ พี่เนี่ย โคตรใจหมาเลยอะ
ก็ตอนนั้นฉันโกรธแกกับแม่นี่หว่า
กล้าพูดว่าโกรธฉันน่ะ ฉันกับแม่ต่างหาก ที่ควรจะบอกว่าโกรธพี่อ่ะ
แกรู้ไหม วันที่แกไปหาฉันที่บริษัทเนี่ยแกทำให้ฉันหมดอนาคตหน้าที่การงานของฉันเลยนะเว้ย เออ คนอย่างฉันไม่เสียใจกับเส้นทางที่ฉันเลือกหรอกเว้ย อุ้ย ท่านประธาน มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
คุณใช่ไหม ที่บริษัทเสนอชื่อให้เข้าไปเป็นกรรมการในบอร์ดบริหารนะ
ใช่ครับผมเองครับ
ผมพิจารณาตรงนี้เองก็แล้วกัน ขอให้คุณกลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมต่อไป
ทำไมครับท่านประธาน
ก็เพราะผมรับไม่ได้ที่คุณเป็นคนลืมตัว แล้วก็ทิ้งครอบครัว คนแบบนี้ ไม่สมควรได้นั่งเก้าอี้ผู้บริหารคนอย่างคุณ กลับไปเป็นตำแหน่งลูกจ้างเหมือนเดิมนั่นแหละเหมาะสมแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิครับท่านประธาน แบบนี้มันหมายความว่ายังไงครับ
ก็หมายความว่าผมได้ยินคุณเนี่ย คุยกับน้องชายของคุณแล้วยังไงล่ะ
แต่ ท่านประธานครับที่ผ่านมาเนี่ยผมทำเพื่อบริษัทมาตลอดเลยนะครับ
คนอย่างคุณ จะทำเพื่อใครเป็นด้วยเหรอ ขนาดครอบครัวคุณยังทิ้งเลย และที่คุณทำอ่ะนะ มันก็เพื่อตัวเองทั้งนั้นน่ะแหละคุณโอฬาร
ทั้งหมดเนี่ย เป็นเพราะแม่กับไอ้ชวินเลย เออ ฉันจะตัดให้หมดเลย จะได้ไม่ต้องมีใครเป็นตัวถ่วงชีวิตฉันอีก หลังจากวันนั้นน่ะ ฉันก็ต้องทนทำงานอยู่ที่บริษัทเดิม แต่แกรู้อะไรไหม สภาพฉันตอนนั้นเป็นยังไง ภาพลักษณ์ฉันมันเสียไปหมดแล้วไงทุกคนต่างพูดถึงฉันต่างนินทาฉันลับหลัง จนฉันทนไม่ได้ ต้องลาออกจากที่นั่นแล้วไปหางานทำที่บริษัทใหม่อะ
แล้วยังไง
ไอ้บริษัทใหม่นี่มันก็ไม่ดีเท่าเดิมหรอก ฉันก็เป็นได้แค่พนักงานลูกกระจอกอะไม่เห็นมีใครสนใจฉันสักคน จนกระทั่งบริษัทมันเจ๊งเลยแหละ ตอนเนี้ย ฉันตกงานด้วย
แล้วมาบอกฉันทำไมฉันไม่ได้อยากจะรู้อะไรหน่อย
แกไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ที่ฉันมาที่นี่เนี่ย ฉันจะมาเอาสมบัติของฉัน ฉันก็ลูกแม่คนหนึ่งเหมือนกัน ยังไงแม่ก็ต้องยกสมบัติให้ฉันบ้างแหละ
นี่ถ้าแม่รู้อ่ะ ไม่รู้แม่ควรจะดีใจหรือเสียใจเนาะ ลูกที่ไม่เคยมาดูแลแม่เลยอ่ะกลับมาหาแม่ แทนที่จะคิดถึงแม่ แต่ไม่เลยอ่ะ กลับมาทวงถามสมบัติเนี่ยนะ
แกจะห่วงเรื่องนั้นทำไมวะคนตายไปแล้วเขาจะเสียใจดีใจได้ยังไง แกพูดถึงคนอยู่ปัจจุบันอย่างฉันดีกว่า สมบัติของแม่มีอะไรบ้าง
โคตรชั่วเลยอะ
หุบปากไปเลย ฉันไม่ได้มาให้แกด่านะเว้ย ฉันมาเอาสมบัติของฉัน
ฉันถามหน่อยสิ สมมติว่าแม่แบ่งสมบัติให้อ่ะ แต่แม่ให้พี่ทั้งหมดเลย พี่จะแบ่งให้ฉันไหม
ฮะ เรื่องอะไรฉันต้องแบ่งให้แกชวิน
แต่ฉันเป็นน้องพี่นะ เราสองคนเป็นพี่น้องกันน่ะ สมบัติมันก็ควรจะแบ่งคนละครึ่งไม่ใช่เหรอ
แค่ฝันไปหรือเปล่า ฮะ อ๋อ ที่แกพูดแบบนี้เนี่ย แปลว่าแม่ยกสมบัติทั้งหมดให้ฉันคนเดียวใช่ไหม
ไง อ่านเข้าใจเนาะ ในนี้มันก็ระบุชัดอยู่แล้วนี่ ตอนแรกแม่ก็จะแบ่งสมบัติคนละครึ่งอยู่หรอก ถ้าตามเงื่อนไขคือ พี่กลับมาบ้าน ก่อนหนึ่งปี แต่เมื่อวานอ่ะมันครบกำหนดที่แม่ไปอ่ะหนึ่งปีพอดี เพราะฉะนั้น สมบัติทั้งหมดอ่ะ มันก็ตกมาเป็นของฉัน
แกจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย ถึงพินัยกรรมมันจะระบุแบบนั้นแต่ฉันก็เป็นลูกแม่เป็นพี่แกเหมือนกันฉันก็ต้องได้สมบัติด้วยสิวะ
ฉันไม่แบ่ง ต่อจากนี้ไปเราสองคนไม่ใช่พี่น้องกัน พี่พูดเองไม่ใช่เหรอ ฉันถามพี่แล้วเมื่อกี้ ถ้าสมมุติว่าแม่ยกสมบัติให้พี่คนเดียวพี่จะแบ่งให้ฉันไหม พี่ยังไม่แบ่งเลย เพราะฉะนั้น สมบัติมันตกมาเป็นของฉันคนเดียว ฉันก็จะไม่แบ่งให้พี่เหมือนกัน
แต่ไอ้ชวิน เราเป็นพี่น้องกันนะเว้ย
ฉันไม่มีพี่อย่างพี่ เราตัดขาดความเป็นพี่น้องตั้งแต่พี่ไม่มาหาแม่แล้ว ตั้งแต่วันที่แม่ตายตั้งแต่วันที่เผาแม่พี่ก็ไม่เคยมา ออกจากบ้านฉันไม่ได้แล้วบ้านหลังนี้ก็เป็นของฉัน
แต่
ออกไป แม่ครับ แม่คงจะเข้าใจนะครับ ที่ผมต้องทำแบบนี้